สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมนายกิติพัฒน์ป้อมสาหร่ายครับ
ดิฉันนางสาวอภิญญาช้างปานค่ะ
ดิฉันนางสาวกาญจนา แก้วช้างค่ะ
ดิฉันนางสาวนาทีเขือนอกค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีห้าทับสอง
โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม
วันนี้จะมาแก้ข้อสอบเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ
เสนอครูโชคชัยประธานครับ
เลขของเรานะคะจำนวนเต็มบวกที่มีเลขสี่หลัก เลขสี่หลักของเราก็คือหน่วยสิบร้อยพันนะคะอ่าตรงหน่วยเราได้เราใส่เลขได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า สิบก็เหมือนกันค่ะศูนย์ถึงเก้า ร้อยก็ศูนย์ถึงเก้าส่วนเลขพันนะคะ ไม่สามารถที่จะนำเลขศูนย์เนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้ก็จะได้หนึ่งถึงเก้า แล้วพอได้ค่าทั้งหมดแล้วเราก็เอาสี่ตัวมารวมกันเนี่ยนะคะ มามาคูณกันเก้าคูณสิบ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 ตรงนี้เราก็จะได้ เก้าพัน เอ็น เอ็กซ์ ของเราก็คือจำนวนทั้งหมดที่เราคูณกันแล้วนะคะ ก็จะได้ เก้าพัน ค่ะ ข้อสองจำนวนคี่ จำนวนคี่บวกที่มีสี่หลักนะคะจำนวนคี่บวกก็จะมีเลขหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า จะมีทั้งหมดห้าตัวนะคะ อัน หลักสิบนี่เราสามารถใส่ได้ทั้งหมดศูนย์ถึงเก้าเลยนะคะสิบตัว หลักร้อยก็เช่นกันค่ะ หลักพันก็เช่นเดิมนะคะ ไม่สามารถใส่ศูนย์ได้ แล้วเราก็นำทั้งสี่ตัวมาคูณกันคำตอบของเราก็จะได้ สี่พันห้าร้อย เอ็น เอส คือคำตอบที่เราหาได้ที่เราคูณกันได้ทั้งหมดก็จะได้ สี่พันห้าร้อย ค่ะ ข้อสามจำนวนเต็มบวกที่มีสี่หลักหลักหน่วยเป็นศูนย์หลักหน่วยของเรานะคะ จะเติมได้แค่ศูนย์ตัวเดียวเพราะโจทย์กำหนดให้หลักหน่วยเป็นศูนย์ ส่วนหลักสิบเราจะเติมได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยนะคะ หลักร้อยก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าค่ะ ส่วนหลักพันเราจะไม่ใส่เลขศูนย์ลงไปนะคะ ก็จะได้ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้า แล้วเราก็นำสี่ตัวนี้มาคูณกันนะคะคำตอบของเราทั้งหมดก็จะได้เก้าร้อย เอ็น เอส คือผลที่เราหามาได้ทั้งหมดจะได้เท่ากับเก้าร้อยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ